สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะพักใจ รายการที่จะพาใจของเราได้พัก พักจากความวุ่นวาย ด้วยเสียง ธรรมะ คืนนี้ขอให้ทุกท่านวางภาระ วางความคิด วางเรื่องราวที่อาจจะทำให้ใจเราเหนื่อยล้า มานอนฟังเรื่องราวแห่งธรรมไปพร้อมกัน เรื่องที่ผมจะนำมาฝากในค่ำคืนนี้คือ อานิสงส์การฟังธรรม บางคนอาจสงสัยว่า แค่ฟังธรรมจะมีอานิสงส์อะไรนักหนา แต่แท้จริงแล้ว ในพระพุทธศาสนาได้ยกย่องการฟังธรรมไว้สูงมาก เพราะการฟังธรรมคือการเปิดโอกาสให้ปัญญาได้งอกงาม เมื่อปัญญางอกงาม ความทุกข์ย่อมเบาบาง ย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาล มีเรื่องราวมากมายที่แสดงถึงอานิสงส์การฟังธรรมอย่างชัดเจน เช่นเรื่องของสุภัททปริพาชก ในคืนวันเพ็ญเดือนหก ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน สุภัททะผู้เป็นดาบสเร่ร่อน ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในคืนนี้ เขามีความสงสัยเกี่ยวกับคำสอนจึงเดินทางมาพบพระพุทธองค์ แม้พระสาวกจะพยายามห้าม เพราะเป็นเวลาใกล้ปรินิพพานแล้ว แต่พระพุทธองค์กลับตรัสอนุญาตและทรงแสดงธรรมให้สุภัททะฟัง เพียงชั่วเวลาสั้นๆ สุภัททะได้ฟังธรรมก็เกิดดวงตาเห็นธรรม และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด นี่เป็นอานิสงส์การฟังธรรมที่ยิ่งใหญ่ คือเปลี่ยนคนธรรมดาให้พ้นทุกข์สิ้นเชิง ในคัมภีร์อังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์การฟังธรรมไว้ว่า ผู้ฟังธรรมย่อมได้ประโยชน์ห้าประการได้แก่ หนึ่ง ได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง สอง เข้าใจแจ่มแจ้งในสิ่งที่เคยฟังแล้ว สาม ระงับความสงสัยได้ สี่ ความเห็นถูกต้องมั่นคงขึ้น ห้า จิตใจผ่องใส ถ้าท่านสังเกต จะเห็นว่าแค่เพียงข้อสุดท้าย จิตใจผ่องใสก็เป็นกำไรชีวิตแล้ว เพราะใจคนเราเมื่อหมองย่อมคิดฟุ้งซ่าน แต่เมื่อใสย่อมคิดเป็นและอยู่เป็นสุข ครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีท่านหนึ่งชื่อ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านมีชื่อเสียงว่าเป็นมหาอุปถักษ์ของพระพุทธเจ้า วันหนึ่ง เศรษฐีต้องเดินทางไปค้าขายที่เมืองราชคฤห์ คืนก่อนออกเดินทาง เขาได้ยินเสียงสาธยายธรรมของพระพุทธเจ้าแว่วมา ทั้งที่ยังไม่เคยฟังธรรมเลยสักครั้ง แต่เพียงได้ยินเสียงแว่วนั้น ใจของเศรษฐีเกิดปิติปราโมทย์นอนแทบไม่หลับทั้งคืน พอรุ่งเช้า เศรษฐีเรียบออกตามหาพระพุทธเจ้าจนได้พบและฟังธรรมด้วยตนเอง เมื่อได้ฟังธรรมโดยตรง ท่านก็บรรลุโสดาปัตติผลทันที นับแต่นั้นมา ท่านอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีจึงเป็นผู้ทุ่มทรัพย์สร้างวัดเชตวันมหาวิหาร ถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ใช้เป็นสถานที่แสดงธรรมสืบต่อมาอีกยาวนาน จะเห็นได้ว่า แค่ตั้งใจฟัง ใจก็เปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน แม้เราอาจจะไม่บรรลุธรรมขั้นสูงเหมือนท่านเศรษฐี หรือสุภัททะในคืนนี้ แต่ทุกครั้งที่เราเปิดใจฟังธรรม ใจเราจะถูกชำระ ความเครียดจะคลาย ความโกรธจะเบาบาง ความเข้าใจจะเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในทางโลก บางคนอาจคิดว่า การฟังธรรมเป็นเรื่องเสียเวลา เพราะฟังแล้วไม่ได้เงิน แต่ในความเป็นจริง การฟังธรรมเป็นการฝึกจิตใจให้สงบและตั้งมั่น เมื่อใจสงบ ความคิดอ่านจะรอบคอบ เมื่อคิดรอบคอบ การงานและการเงินก็จะดีตามไปด้วย นี่คือผลทางอ้อมที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ลองนึกถึงชีวิตประจำวันของเรา กว่าจะนอนแต่ละคืน มีเรื่องราวมากมายให้คิด ปัญหาครอบครัว การงาน สุขภาพ เงินทอง ความรัก แต่ถ้าเราได้ฟังธรรมสักนิดก่อนนอน ใจเราจะได้พัก ได้หยุดไหลไปกับความกังวล เหมือนเราล้างฝุ่นออกจากใจทีละชั้น แล้วความฝันก็จะสงบ หลับก็จะสบาย บางคนบอก ไม่มีเวลา จริงหรือ เรามีเวลาเลื่อนมือถือเป็นชั่วโมง แต่เราจะไม่มีเวลาเงียบใจฟังธรรมแค่ห้าหรือสิบนาทีเลยหรือ ธรรมะไม่ได้เรียกร้องเวลาทั้งวัน เพียงแต่เราให้โอกาสตัวเองได้ฟัง ชีวิตก็จะเปลี่ยนในแบบที่เราคาดไม่ถึง คืนนี้ก่อนนอน ลองทิ้งทุกเรื่องราวไว้ข้างหลัง ฟังเสียงธรรมนี้ไปจนหลับ ไม่ต้องกังวลว่าจะฟังจบหรือไม่ เพราะสิ่งที่ได้ซึมลึกในใจจะอยู่กับเราตลอดไป สุดท้ายนี้ ผมขอฝากธรรมะสั้นๆ การฟังธรรมเปรียบเสมือนน้ำฝนตกต้องใจที่แห้งแล้ง ใจที่แห้งแล้ง ย่อมชุ่มชื่น มีชีวิต มีพลังที่จะเผชิญสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามรายการ ธรรมะพักใจ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ